จมยัง ถึงบ่ได้บาทเก้าสิบ เป็นไง
ถึงจะไม่ได้บาทละเก้าสิบก็ฮักไอ้พี่เขาละแล้วสิเลี้ยงจิ้มจุ่มเก้าสิบเก้าบาท
สมองบวม
บังเบอร์เลย
บ่มีหยังดอกใส่คอนเวิร์ตนอน ชีวิต ตอนนี้ อยู่บ้านแม่แมะนะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าๆมีน้ำตกพร้อมนี่น้ำตกนี่น้ำตก เป็นน้ำตก ทานน้ำไหลครับ หมองเบอร์ อากาศเย็นเย็น บรรยากาศ coffee Wi-Fi ฟรี มี coffee ด้วยให้ฟัด กินกาแฟสดปะ นี่ เปิดยังเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดอ่ะเปิดแล้ว
มามากาแฟกาแฟ กาแฟสดจ้าเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วปิดครับ
กาแฟครับ กาแฟของชาวเขา
อ๋อนี่ต้นกาแฟเป็นอย่างนี้อ๋อนี่เม็ดกาแฟ <coughs>
เขาต้องเอาไปคั่วก่อนครับ
เป็นนี่ ให้ชะมดกินไหมต้องชะมดกินไหม
ถ้า อ่าต้องให้ชะมดกินด้วยชะมดกินแล้วขี้ออกมา แล้วทีนี้เอาไปบดเป็นกาแฟขี้ชะมด ราคาก็จะอัปเกรดขึ้นเป็นหลายเท่าเลยสามเท่า จากปกติซื้อแก้วละยี่สิบบาทก็กลายเป็นแก้วละร้อยแปดสิบบาท เพราะว่าให้ชะมดกิน นี่เป็นโรงเรียนนะครับสถานศึกษาบ้านแม่แมะ บรรยากาศดีมากครับน่ามาเรียนมาก เดี๋ยวส่งลูกมาเรียนที่นี่เลยครับ มาอยู่ภูเขาจะได้แบบว่า รับอากาศบริสุทธิ์นะ สุขภาพก็จะได้ดีขึ้น ไม่ต้องแบบว่าผจญมลพิษไม่ต้องเรียนกรุงเทพไม่ต้องเรียนมหาลัยนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่คน ถ้าเกิดว่าเรา สอนลูกเราดีก็ ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ครับ ก็ให้เขาศึกษาหาประสบการณ์ชีวิตเอง นะถ้ามีลูกนะ ครับผมก็จะ อยากส่งมาเรียนเนี่ยเรียนบนเขาอย่างเงี้ย ดูบรรยากาศนะครับรอบๆดอกจงดอกจานดอก โอ้
มีหอดอกจานหมดเนอะโอ้ยว้าวคือเนาะ
บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากเลยครับ ประทับใจมาก อันนี้มันต้องเอาไปนี่วะ มันต้องเอาไปคั่วก่อนใช่ไหม
คั่ว
อืมกินเลยได้ไหมเนี่ย
ลองกินมึงแล้ว
มันมันสุกดีวะ
ลองกินมึงนี่รสชาติเป็นไง
อืมยังไม่สุกดีเนี่ย ที่มันเป็นสีดำนี่ก็คือเขาคั่วนะครับแต่นี่ มันก็แห้งแล้วแหละ นี่ครับผมแกะแกะเปลือกให้ดู เอ้า เปลือกให้ดูแล้วนี่ แกะมาแล้วนี่ครับ
ชิมดู
มันจะเป็นสีนี้นะฮะพอเขาคั่วมันจะเป็นสีดำนะผมจะลองกินดู อืม
หอมปะ
มันแข็งๆอ่ะ เป็นแป้งเหมือนแป้ง
เอาฟาดมาดิโอ้เห็นหยังฟาดก็ได้
ทั้งพี่ทั้งพี่
เอาติ
อ้าวสงสัยจะได้เลิกง่ายมั้งเอาไฟมาเนี่ย
ดูสิ
ไฟมาไหม เอากลับเถอะ บอกไม่มีหมดของหมด
เห็นหยังคุณฟาด ฮะ คุณสิย่างไฟเห็นหยังครับ คุณไม่มีอะไรทำเหรอครับ
ย่างรังผึ้ง
สมองเบลอร์บ่
รังผึ้งเห็นไหม
โอ้ยเห็นไปทัวร์แล้วเนาะคนนี้ก็ได้ นี่ฟาด
เลิกการจะย่างคน
<laughs> มื้ออื่นเขาจัดการให้อยู่ดอกเงินก็ได้ บรรยากาศริมทานนะครับเพิ่น ก่อไฟเพิ่นสิย่างเขียดได้บ่นี่ นั่งขาเอาเขียดได้เด้อนะ
Smoke
สโมก
Smoke
สโมก
Smoke Smoke
คอนเวิร์ตไหมเอ้ยจังขนาด ถือหวยอีกต่างหาก สมองบวมเลย
สมองบวมเลย
ถือหวยแล้วสมองบวมเลย โอ้ตายแล้ว ผู้ใดท่านได้จ่ายเงินค่าหวยก็จ่ายเด้อ
เข้าใจแล้วเด้
ผู้ใดท่านได้จ่ายนะ เด้อเขาสิบ่จ่ายฟาดกับสอนเด้อ <laughs> หวยนี่
Yeah.